ดินแห้งแตกระแหง สายน้ำแห้งขอด ระดับน้ำในเขื่อนหลายแห่งในเมืองอิสตันบูล เมืองที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นมากที่สุดของตุรกีและของยุโรป กำลังประสบวิกฤตภัยแล้งอย่างหนัก ส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรและภาคปศุสัตว์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฤดูร้อนปีนี้ของตุรกียังไม่ผ่านพ้นไปค่ะ น้ำในอ่างเก็บน้ำส่วนใหญ่ลดลงอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุแล้ว โดยฤดูร้อนปีนี้แทบจะไม่มีฝนตกลงมาเลย ขณะที่สภาพอากาศที่ร้อนจัดก็ยิ่งทำให้ปริมาณการใช้น้ำยิ่งเพิ่มสูงขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งเมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ตุรกีเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ ตรวจวัดอุณหภูมิได้สูงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าภาวะโลกเดือดที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศโลก จากการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์นั้น มีส่วนทำให้ภาวะภัยแล้งรุนแรงแล้วก็ยาวนานยิ่งขึ้น โดยเขื่อนเก็บกักน้ำทั้ง สิบเอ็ด แห่งที่กระจายอยู่โดยรอบในอิสตันบูล กำลังเผชิญสถานการณ์ความไม่มั่นคงด้านทรัพยากรน้ำร่วมกัน ซึ่งทางการเชื่อว่าวิกฤตภัยแล้งนี้จะค่อยๆคลี่คลายลงในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม ที่มักจะมีฝนตกชุกนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางการอิสตันบูลไม่ได้นิ่งนอนใจ เดินหน้าหามาตรการรองรับปัญหาการขาดแคลนน้ำที่อาจจะยิ่งรุนแรงขึ้นอีกในอนาคต